อันนี้เป็นกะเพราที่ลูกกินเหลือมาเช้าจ้า ตกเย็นมามันก็จะเป็นอาหารเย็นของแม่ <laughs> ฉันไม่ได้ประหยัดด้วยแต่ฉันขี้คร้าน ตกเย็นมาก็จะเป็นอาหารเย็นของแม่จ้ะ เติมซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อย จะอุ่นนะคะ อุ่นๆแล้วก็ แม่ก็จะกินนะเนาะ ส่วนของลูกก็ทำให้ลูกไปแล้ว ของคนในครอบครัวคนอื่นก็ทำให้เขาไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเราจ้ะ เดี๋ยวจะลงไปอุ่นให้ร้อนๆ แบบนี้เด้อ ข้าวสวยจ้ะ เอาลงไปคลุกจ้า เอาลงไปคลุก เป็นข้าวหมาซะงั้น บ่แม่น <laughs> บ่บาปเจ้าของเนาะสู กะเพราคลุก กะเพราคลุก กะเพราคลุกหรือว่า ก็ต้องเรียกข้าวหมาเนาะ <laughs> เป็นคลุกๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเพิ่มมูลค่าให้เจ้าของจักหน่อยก่อน ไข่ ไข่ เพิ่มมูลค่าด้วยไข่จ้า ตอกไข่กระแตกพร้อม ลงไปยี โอ้ ใหม่ ใหม่ ทางนี้ใหม่ <laughs> ทางนี้ใหม่ ทางนี้ใหม่ กะเพราคลุกจ้า กะเพราเหลือเมื่อเช้า ข้าวที่เหลือเมื่อบ่าย แล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยไข่หนึ่งฟอง นี่แหละค่ะ เมนูข้าวหมาเย็นนี้ของแม่จ้า ดีบ่ <laughs> เมนูข้าวหมา โอ้ยเนาะ ตีตนเจ้าของ บ่ดอกค่ะ อยากกินแบบนี้ อยากจะกินแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผัดให้แห้ง ผัดให้เพิ่นแห้งจ้ะ เอา ประมาณนี้แหละ โอเคอยู่ดีเนาะ กะเพราคลุกค่ะ กะเพราเก่า เพิ่มไข่ กลายเป็นเมนูข้าวหมาไปแล้ว <laughs> นะ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์พัฒนันจ้ะ แค่นี้แหละ โอเคเนาะ กินได้อิ่มท้อง นอนหลับสบายจ้า มาแล้วจ้า เมนูข้าวหมา <laughs> ลูกฉันมาพอพอดี เอาไหม เมนูข้าวหมากับแม่ไหม
เอา
เอาเลย แม่ทำอะไรก็อร่อยไปหมดนะ
แม่ทำยังไงบ้างเหรอ
กะเพราที่มันเหลือ เอาข้าวลงไป เพิ่มไข่ ก็เป็นเมนูข้าวหมาแล้ว ชิมไหม
ชิมค่ะ
อ่ะ บ่มีดอกชีวิตที่สิได้กินหยังคนเดียวแซ่บๆ
เอามา
สิลอยกิน เด็กๆผู้เดียวก็ยังออกมาพ้ออยู่ 2 ทุ่มเลยที่สุดตอนนี้ โอ้ย แต่ว่าพากันนอนเนาะ ว่าจะกินผู้เดียว บ่เป็นตาแซ่บก็ยังอยากนำแม่อยู่ อร่อยพะนะ เป็นบ่ หมู่เจ้าเป็นบ่ ไผเป็นแน่ <laughs> บางเทื่อซื้อขนมมาเป็นตาแซ่บแบบ ฉันเสื่องไว้จั่งซี้นะ <laughs> เสื่องลูก <laughs> มันก็เห็น ดังมันดีดี เอาอีก โอ้ยเนาะพี่น้อง โอ้ย แซ่บเสย แม่ <laughs> เอาเก้าอี้มา โอ้ย ชีวิต
ไปเอาช้อนมาดีกว่า
บ่แม่นคอนเทนต์นะคะ เรื่องจริง <laughs> ไปเอาช้อนมาดีกว่าค่ะ อ่ะ เอามาแล้วจะยิง
ชนกัน
โอ้ย ปิ๊ง
อร่อย
อีหลีบ่
มันนัว
มันคลุกแล้วมันอร่อย เติมไข่เข้าไปอีก เป็นบ่ เฮือนใดเป็น คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ กะว่ากินดึกๆ แล้ว ลูกหลับแล้ว หรือว่าลูกเข้าข้างในแล้วฮะ กะหากินผู้เดียวแซ่บๆ <laughs> อ่ะ กินลูกกิน ฮ้อนติล่ะ
อร่อย
อ่ะ งับมา เขาจะเอาผัดเทลงจานเท่านั้นล่ะ ก้องแก้งเปิดประตูออกมา <laughs> ดังดีเลย เนื้อไก่ กิน ลูกกำลังไง <laughs> อร่อยใช่ไหม อ๋อ กินเข้าไป ไหนๆ ก็กินแล้ว ไหนๆ ก็ญาติแล้ว ญาติให้เบิด แล้วลูกกินข้าว
มา มากิน
อันนี้ไก่ ไก่ให้ลูก
ข้าวมันก็อร่อยอยู่แล้วนะลุง
คือกับไข่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะข้าวผัด ขนาดบอกว่าข้าวหมายังมันกิน <laughs> จะตายคุกเข่าให้หมานะ <laughs> เอาเลยให้ลูก น่าเสือฮะ นะ ช้อนมา
เอาเลยแม่
บ่มีแนวสิเว้า